โอมือโชเปอร์สวัสดีค่ะ วันนี้น้องแพทจะพาไปเก็บพริกนะคะ เมื่อหลายวันก่อนนะคะ คุณแม่มาที่นาจ้าทุกคนบอกว่าพริกเยอะมาก น้องแพทก็เลยเอากระสอบมาจ้า ส่วนน้องสาวก็เอาทั้งกระเป๋าแล้วก็ถุงแซวมาด้วยเลยค่ะทุกคน พอมาถึงนะคะ
คน
ก็สภาพอย่างที่เห็นเลยจ้าทุกคนพริกไม่ค่อยมีเลย และทุกคนคงไม่แปลกใจนะคะ
เลย
ว่าทำไมน้องแพทเปลี่ยนมาเป็นถุงแซวนะคะ แล้ววันนี้คุณน้าก็เอาวัวมาปล่อยไว้ที่นาด้วยนะคะ
ค่ะ
มาเล่นกับน้องสักหน่อยค่ะ แล้วล่าสุดน้องไม่เล่นด้วยนะคะ
ค่ะ
เก็บพริกต่อเลยจ้า พอเก็บพริกไปได้สักพักหนึ่งนะคะ น้องสาวบอกว่าไม่ไหวแล้วจ้าแดดก็ร้อนนะคะ เดี๋ยวเรากลับบ้านกันดีกว่า ก่อนกลับก็แวะล้างมือสักหน่อยจ้าระหว่างที่เดินกลับนะคะ
กว่า ค่ะ
น้องสาวก็มากระซิบจ้าทุกคนบอกว่าไหนๆเราก็มาเสียเที่ยวแล้วนะคะ ขึ้นมะขามไปด้วยเลยดีกว่า พูดถึงมะขามเวลานี้เปรี้ยวปากกันไหมคะทุกคน
กว่า
แล้วตอนนี้น้องแพทก็ทำหล่นลงมาเยอะแล้วนะคะ
คน
มาช่วยน้องสาวเก็บต่อจ้า มาที่นาตรงนี้นะคะ
ค่ะ
ไกลก็ไกลจ้าทุกคนไหนๆก็ไม่ได้พริกแล้วนะคะ เอามะขามไปเยอะๆเลยจ้า แล้วล่าสุดคุณน้าก็ใจดีมากๆเลยจ้าทุกคน
จ้า
เอาหอมแดงให้น้องแพทด้วยนะคะ เอากระสอบมาทั้งทีพริกไม่เต็มไม่เป็นไรนะคะ
ค่ะ
แต่ได้อย่างอื่นมาด้วยคือก็เต็มกระสอบเหมือนกันค่ะ